อย่าว่าสายสวน แต่พามาเบิ่งบักม่อนไข่ ภาษากลางเจ้าเอิ้นว่าหมากเสี้ยนทอ สุกแล้วมันก็หวานก็แซ่บ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นที่นิยมของคนส่วนหลาย แต่ว่าก็จะมีคนส่วนหนึ่งมักกินมันอยู่ คือยายนี่ล่ะ อาจสิบ่มีความสำคัญของคนส่วนหลาย แต่ว่าเฮาอาจจะมีความสำคัญของคนอีกกลุ่มหนึ่ง แค่เฮาต้องหาให้เจอ สู้เขาเด้อลูกหลานเอ้ย
ยายต่อม บอกดูการเปลี่ยนแปลงจากวัยสาวสู่วัยเกษียณเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอีหยังแหน่ ของเจ้าน่ะแหม เพื่อลูกหลานเขาเจ้าสิบ่ได้ซอยไปเบิ่งไปแยงผู้เฒ่าอยู่บ้าน เอายกตัวอย่างมาดู
ยกตัวอย่างก็คือ นั่งแล้วก็ลุกยาก
นั่งแล้วก็ลุกยาก ลุกลุกยากยาก
กินข้าวก็บ่ปกติคือตะกี้
บ่ปกติจั่งใด กินข้าวบ่ปกติ
เค็มก็กินบ่ได้ เผ็ดก็กินบ่ได้
โอ้ กินรสจัดบ่ได้คือแต่กี้แล้ว
รสจัดบ่ได้
มีหยังอีกบ่ แถมอีกจักข้อดู
แถมอีกก็คือ
เอา
แข้วก็บ่มี แข้วก็โลนเบิดแล้ว
แข้วก็โลน
ขับถ่ายก็ไปบ่ทัน มันเสียก็ได้เบิดกับผักกระตูอีก
เอาตายว่าท่านได้เจอกันแต่เริ่มตั้งแต่ประตูเลย
ว่าเด็กน้อย
กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
เด็กน้อยน้อยล่ะคือกันเลย อย่าหาว่ายายสอน ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ยายยังบ่อยากร่วง ให้ร่วงแต่แข้วตามไว้ก็พอ ให้โตดีๆ เด้อลูกหลาน เดี๋ยวมันจะร่วงคือบักม่วงเด้อ <laughs> หาว่ายายสอน แต่ถ้าร่างเราเข้าไปให้มา เฮาเลี้ยงสัตว์ เฮาก็ต้องดูแลสัตว์ เลี้ยงเขา ดูแลเขาให้ดี เพราะว่าเป็นสัตว์หรือเป็นคน คนก็คือกันนั่นแหละ <laughs>
โอ้ย นี่บ่ต้นบักกูด ใบบักกูดหมากบักกูดพู้นนะ แต่ว่าคือบ่ค่อยเห็นคนเอาหน่วยเอาผลมันไปใช้งาน มันขี้ร้ายบ่ เห็นแต่เอาแต่ใบมันแหม ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใส่ต้มใส่แกง คือยายต่อม
มันก็ใช้ประโยชน์ได้คนละอย่าง ธรรมดาละ คนก็ใช้ใบมันเฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่าง หน่วยมันเฮ็ดประโยชน์ได้น้อยอย่าง
โอ้
คนก็เลยบ่ค่อยเอาหน่วยนั้นปานใด มีประโยชน์คือกัน หน่วยก็มีประโยชน์ ประโยชน์คนละอย่าง ก็คือคนเฮานั่นล่ะ บางอย่างในตัวเฮานั้นก็มีประโยชน์หลายประโยชน์น้อย รักษามีคุณค่าไว้เบิดนั่นล่ะ ว่าประโยชน์น้อยประโยชน์หลาย ให้มีประโยชน์คือบักกูด ถ้าหากว่ายายสอน <laughs> อย่าว่ายายสอน ยายพาไปหดตะไคร้
เอา ยายต่อมปลูกตะไคร้ไว้บ่
ปลูกตะไคร้ไว้สองสามกอนี่แหละ
โอ้ย บ่แม่นมันตายแล้วบ่เนาะ
เอ้ย ก็กิน
รอดบ่เนาะ
ปลูกไว้ถ้าเก็บกิน ขี้คร้านไปเอาไก่ สิพาไปเบิ่ง รอดมันบ่รอด
โอ้ รอดอยู่ตัวนี้ ตะไคร้ยายต่อมนะ
รอด เดี๋ยวงาม กำลังงาม
มีจักกอ
สามกอ มาตะไคร้ ปลูกไว้เลยสามกอเลย โดนมือล่ะ ติดมันแข็ง มันตายก็เลยมาเบิ่งมัน งามแล้ว ติดแล้ว ผู้ใดบ่มีก็มาเอาเด้อ ตะไคร้ไปใส่น้ำอยากน้ำกิน กำลังงาม ลูกหลานเอ้ย อากาศหนาว เดือนเมษาแล้วก็ยังหนาวอยู่ อากาศบ้านลูกหลานเป็นจั่งใด หนาวบ่ บ้านยายหนาวเข้ากระดูกเลย
เมษาหนาวเสยบ่
เมษาหนาวเสย แต่ว่าก็บ่หนาวส่ำได้รับโทรศัพท์ เธอมีเงินให้ยืมจักหมื่นบ่ หนาวคัก หนาวเข้าจิตเข้าใจเลย เอ้ย
ยายต่อม เป็นหยังคนบ้านเราคือมักสร้างเถียงนา มันมีประโยชน์อิหยังคือเถียงนาสร้างบางหม้องบางสวนสองหลังสามหลังพู้นเดะ
ฮ้วย มันก็ได้พักได้เซาเนาะ ร้อนเราก็มาพักร้อน
บ่
ฝนตกเราก็มาพักได้
โอ
ก็จะบ่เปียก
้
นอนก็มานอน
โอ้ มันมีประโยชน์เนาะ เฉพาะคนเขาสร้างไว้หลายเนาะ นำนานำสวนเนาะ บ้านเรามักสร้างเถียงนาน้อย
<laughs> เถียงนาก็ คือบ้านคือครอบครัวนั่นล่ะ
โอ้
เดี๋ยวเรานั่งเข้ามาพักพิงพึ่งพาครอบครัว สร้างเถียงนาแล้วก็มาสร้างครอบครัวแน่เด้อ ลูกหลานดูแลครอบครัวเจ้าของแน่เด้อ อย่าหาว่ายายสอน อันนี้อุ้ยนุ่ยนุ่ย นุ่ยนุ่ย มาเร็ว กินกินให้มันอยู่หยัดย้อนอยู่หัว
ยายนี่แหม
อย่าว่ายายสอน สภาพอากาศบ้านเฮา มันเปลี่ยนแปลง เมษาก็ลมฝนตก มันหลายปี10 ปีแล้วมันบ่เคยเป็นแบบนี้เมษาหนาวลมหนาว
Oh my god.
อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพดีเด้อลูกหลานเด้อ ออกไปหาเงินหาคำได้บ่ฝนตก คันบ่มีเงินมีคำก็ลำบากเด้อ หนาวกายก็ห่มผ้าเดี๋ยวจะบ่สบายเด้อหนาวใจบ่ต้องคิดหยังหลายลุกออกไปหาเงิน คันมีเงินในกระเป๋าเฮาสิอุ่นใจทันทีเด้อ ลูกหลานเอ้ย
ยายต่อม เจ้าเป็นหยังเจ้าคือมักกินน้ำอ้อยแท้
กินน้ำหวานมันสดชื่น
โอ้ มันมีน้ำตาลมันเลยสดชื่น เอ้า มันมีน้ำตาลก็แปลว่ามันบ่ดีตั่วซั้น
มันก็บ่แย่ส่ำน้ำชากาแฟ
บ่ดี แต่บ่แย่ส่ำชากาแฟจั่งใด
ชากาแฟเขาก็ใส่หลายอย่าง ครีมเทียม เรื่องน้ำตาล เรื่องนมเขาใส่เข้าไป อันนี้มันมีอย่างเดียว มันก็เลยพอกินอยู่
อันนี้มันก็มีแค่น้ำอ้อย อย่างอื่นใส่หลายอย่าง
<laughs> อย่างอื่นใส่หลายอย่าง
ก็สรุปแล้วอันนี้มันก็บ่ได้ดีตั่วซั้น
มันก็บ่ได้ดี มันก็บ่ได้แย่ กินแล้วมันก็สดชื่น หาว่ายายสอน <laughs>